One, two, three. There's a zombie on your lawn. There's a zombie.
สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง Ewavetarpar เกม Roblox ใน MAP Elemental Battlegrounds กันนะคะวันนี้เราจะเอานี้มันบันทึกอยู่เปล่าโอเคบันทึกอยู่วันนี้เราจะมารีวิวธาตุที่ต่อจากธาตุลมกันเลยนะคะนั่นก็คือธาตุStorm นะคะเป็นธาตุสายฟ้านั่นเองฉันกำลังจะพูดว่าไฟฟ้า <laughs> ไป let's go ค่ะวันนี้เราจะมารีวิวธาตุสายฟ้าไม่ใช่สายฟ้าถูกแล้วไปวิ่งเพชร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 แกเพชร อ้าวเพชร มาดูกันนะคะว่ามันจะโหดไหม ไหนหาเหยื่อก่อนเหยื่ออยู่ไหน เหยื่อพวกแกไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ยใครยิงปืนกลพืชมา เปิดเผยตัวออกมา <gasps> แก ฮึบ ยะ ฮ่าโต้อ้าวไม่โดน โอ้แย่จังแก ไปไหนแล้วมันขึ้นไปแล้วอ่ะ หน่อยนะแก จะไปไหนเขาไปไหนกันอ่ะทุกคนเขาไปอารีนาเล็กกันเหรอ ใช่ไหมเอ่ยใช่ไหมเอ่ยอยู่อารีนาเล็กกันหรือเปล่านะเฮ้ย หาย ตายซะ ฮ่า อะไรกันจะหลบได้โอ้ยโอ้ย จะตาย แกต้องเจอนี่ เย้ ว้า โอ้ยเฮ้ยสลามโอ้โหสลามกับสายนี่แน่เข้ามาแกต้องเจอแบบนี้แล้วก็ โอ้ my god my god นี่ อย่างนั้นแหละครับสายฟ้า ตาม โอ้ยจะตาย แม่ ซ้ำเติมแบบนี้โอ้โหลาวา อย่ายิงฉัน แก้แค้น แก ไม่โดน แกใช้ธาตุเพลงเหรอเอ้ยธาตุเสียงโอ๊ยธาตุเสียง เอ้ย ทำไมใช้ไม่ได้ ใช้สิ ใช้สิร่อนไปไหนแล้ว ฮัทโย ปึ๊บ ตูมนั่นแหละมันหลบได้เหรอ เฮ้ยมันยิงมาแล้ว โอ้ my god what is that นี่นะ โอ้ย ใคร โอ้ย ลม หล่อนลมฉัน 2-1ให้ฉัน 2-1กลับไหมล่ะไม่มีคนนะสิ <laughs> ลม แข็งเจออุ้ยเพชร ได้แล้ว อยู่ตรงนั้นกันนี่เองคิดว่าจะมาฆ่าฉันแล้วจะหนีไปได้แบบนี้เหรอฮะ ฮะ นี่แบบนี้เลยเหรอ ไปนะ สีเหลือง เก็บไม่ได้โอ้เปิดสมุดอีกอะ EP ไหนแล้วก็ไม่รู้ ไปไหนแกจะไปไหนโอ๊ยใครยิงมา แกจะไปไหนจำได้ว่าแกฆ่าฉันหรือเปล่าวะ เฮ้ยหยุด หยุดสิทำไมไม่หยุด หยุด
Why are you running? Why are you running?
โอ้ my god โอ้โห โอ้กระเด็นกระเด็นกระเด็นแล้วฉันติ อันติโอ้ ฮะลูกบอลสายฟ้าตุ้มตุ้มโอ้ มันรอดไหม บังอาจโอ้ my god จะทำอะไรฉัน บังอาจโอ้เพชรอีกแล้ว โอ้ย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 เพชร ลูกเอ๋ยลูกเอ๋ย โอ้ my god เพชร3รอบแล้ว30แก อย่าอยู่เลย แย่งเพชรเหรอแย่งเพชรเหรอแย่งเพชรใช่ไหม โอ้ หมดเวลาที่จะสนุกกันแล้วไงแกแย่งเพชรฉัน ใครยิงมา แกมันบังอาจ ยิงมา โอ๊ย เอ้าไม่โดนอีกแล้ว โอ้เอ้า สายฟ้ามันใช้ยากมากมันต้องใช้เป็นแบบคอมโบ เอ้าไม่โดนไม่โดนใครเลยด้วยซ้ำมาสิมาสิแกจะเจอดีใช่ไหม ฮ่า โอ๊ย ถ้าเพลงมันยิงระยะไกลได้อะ โอ๊ย นี่แน่ โอ๊ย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  มันก็มีสายฟ้า พลาสมา มันเลี้ยวตามได้ โอ้โอ้ไม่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 โอ้อย่างนั้นละแกจะฆ่าฉันให้ตายเลยใช่ไหม จะให้ตายเลยใช่ไหม โอ้ my god ทุกคนอ้าว สายฟ้าลงกันนะ แกต้องตายสิ เฮ้ยไปเลย โอ้ my god โอ้ยตื่นเต้น โอ้โหแพ้ได้ เห็นแพ้ได้ มันแก้แค้นเราเว้ย เฮ้ยแก้แค้นฉันเหรอฮะ แกแก้แค้นฉันเหรอ แกแก้แค้นแกแก้แค้นอะไรคือแกแก้แค้น แกแก้แค้นมาสั้น โหยเพชรอะอุ้ยเก็บไปแล้ววะ ไอ้ อยู่เลย หาย จ้า แกนแก เฮ้ย อย่าเข้ามาใกล้ โอ้ยจะตาย โอ้ my god อย่านะฉันสามารถฆ่าแกได้นะโอ้ยเปิดสมุดอีกแล้ว สามารถฆ่าแกได้ฉันตายก็จะยิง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 ใส่แกแบบนี้ไงละตายซะ อย่างไรก็ฆ่าคนได้คนหนึ่งไงนะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้ดิฉันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย